สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เราพาพี่น้องมาไต่แมงกอกนะครับผม ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงฤดูกาลแมงกอกออกไข่นะครับขึ้นมาจากที่ดินนะครับเพื่อที่จะมาวางไข่นะครับผม ที่ถ่ายเห็นที่นี่ก็เป็น ตัวผู้ตัวแม่นะครับอันนี้ตัวแม่ อันนี้ก็ตัวผู้นะครับผม เดี๋ยว จะพาเบิ่ง ปีนี้รู้สึกว่าออมีหลายเป็นเลยนะครับอันนี้ตัวผู้ครับผม ท้องว่าวๆแปรๆนะครับตัวผู้ครับ ไปเบิ่งตัวแม่เขา อ่าตัวแม่กระท้องป่องๆนะครับไข่เต็มเลยนะครับผม ช่วงนี้อึดเนี้ยแห้ง ราคาแพงอีกต่างหากนะครับตัวแม่แบบนี้นะครับ นี่เจอแล้วครับผม โอ้ยตัวแม่ครับตัวนี้ ไข่เต็มท้องเลยนะครับเนี่ยกล้องก็ไม่โฟกัสเนาะขออภัยนะพี่น้องเลย อ่ะจับพี่น้องเบิ่งแล้วกัน ครับ โอ้ยสะอ่อนไข่มันพี่น้องเลย สุดยอดแห้งนะครับ นี่ก็พอได้โคนะครับผมถือว่าไม่ได้หลายไปเลยเนาะปีนี้อ้อสาแห้งนะครับผมโอ้ปล่อยแล้วครับ ตัวผู้ครับตัวนี้ กำลังย่างไปหาตัวแม่นะครับปูครับตัวแม่ อู้พอเป็นคู่ผมครับ อีอู้สามตัวติดเลยครับพี่น้อง อันนี้จะเป็นคู่นะครับผมจะถ่ายให้เบิ่งก่อนนะครับ อันนี้กำลังย่างหาคู่นะครับผมจับตัวเป็นคู่กัน อ้าวแยกออกแล้วนะครับ โอ้ เริ่มละออแล้วครับพี่น้อง เริ่มแล้วเริ่มแล้ว มาเรื่อยๆนะครับผมเห็นเรื่อยๆนะครับ แห้งดึกแห้งออหลายนะครับผมโอ้พอคู่แล้วครับผม เป็นคู่เลยครับพี่น้อง โอ้สุดยอดเลยนะครับโอ้คัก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  แห้งดึกแห้งออนะครับพี่น้อง สุดยอดเลย อืมอืมอืม นี่นะครับผมเป็นคู่เลยนะครับ ตัวนี้นิ่งๆเลยนะครับผมแม่ไข่นะครับออกมาเดียวๆเลยนะครับ โอ้สุดยอดเลยตัวนี้ กำลังออกหูเลยนะครับผมเห็นปะ นะครับนี่นี่นี่ นี่ครับผมออกมาใหม่ๆเลยนะครับ ตัวแม่ผมนะครับผมเดี๋ยวจักน้อยตัวผู้กับบินม้านะครับคันแม่ทำไม่เห็นนะครับผมมันกำลังมาจับคู่กันเป็นคู่เป็นคู่เลยนะครับ ขันอ้อหลายๆนะครับผมโอ้ยไตซอดแจงอะไรนะครับ พอได้กินแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งตัวไข่ใหญ่ๆครับโอ้ยสะอ่อนแห้งพี่น้องเอ้ย นี่ครับหูมันครับพี่น้องมันออกมาใหม่ๆนะครับนี่หูเลย โอ้ครับตัวใหญ่ไปเลยพี่น้องว่า โอ้คักคักคัก สุดยอดเลยนะครับผม หาเนี้ยแนวนี้เสือหอยมันก็โลละพันมันก็คุ้มนั่นแล้วนี่ พอแล้วครับผมกำลังไต่หาคู่เลยครับ ตัวแม่นะครับผมเริ่มละออแล้วครับพี่น้อง เริ่มละออแล้วเริ่มละออแล้วนะครับ โอ้ยสะอ่อนเด้ พอแต่ตัวแม่ไข่นะครับผม โอ้ยได้ตัวแม่ไข่สินี้เมื่อคืนได้การแห้ง อันนี้ตัวผู้มันครับพี่น้อง ไต่หาคู่อย่างเดียวตัวผู้นี่ มันละมีการปล่อยฟีโรโมนนะครับผมของตัวแม่นะครับตัวผู้ก็ละบินมาหานะครับผม มันก็ละจับเป็นคู่เป็นคู่นะครับผมเนาะแห่งดึกนี่แห่งร้ายพี่น้องเลย เอาครับพี่น้องพอตัวแม่อีกแล้วครับผม ออใหม่ๆเลยนะครับขี้ดินยังเต็มโตเลยนะครับผม โอ้สะออนแห้งสะออนสะออน ขอให้ได้แบบนี้เมื่อคืนเด้อนี่ซอดแจงแน่นอนนะครับผมเอสเลกับซอดแจงนะ
เราใส่ผู้เดียว
มาครับพี่น้อง มาพออายเพื่อนนะครับเพื่อนเปิดไปหามาสวนอื่นนะครับผม โอ้เบิ่งดูคุณนะ โอ้ย ของเพื่อนมีแต่ต้นใหญ่ๆนะครับ ของข้าวมีแต่ต้นน้อยๆฮะแต่ว่ากับไข่คือกันนะครับผม สวรรค์ของอายเพื่อนนี่ละ โอ้คัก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 มาเบิ่งผลงานเฮานะครับผมเนาะก็ไม่ได้ลายนะครับผมถือว่าพอได้กินนะครับผม ปีนี้ออยะแหงนะครับ โอ้พอได้โคนะครับผม ได้ซ้ำนี้นะครับพี่น้อง ผลงานแมงกอกปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก <laughs> ได้จานหนึ่งพอดีนะครับผมมาครับมาที่นี่แจ้งจางป่างเนาะเราก็ตื่นนะครับผม พอตื่นแล้วก็มาเด็ดปีกแมงกอกนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับผมนะครับเบิ่ง นี่ ตัวไข่ๆเลยครับผม โอ้ย ตัวละห้าบาทขายได้เด้อซ้ำนี่ เดี๋ยวเราไปทอดกันครับผม โอ้ยอย่าด่ามาเด้อพี่น้องเด้อของอยู่ของกินนะครับผม ไอ้ที่เห็นเขียวๆอยู่นั้นก็คือโหกิ้งไข่นะครับผมหรือว่าตะไคร้นั่นเองนะครับ โอ้ยตัวไข่ครับเบิ่งครับตัวไข่ตัวไข่ โอ้โห งามเท่างาม กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่แซ่บขนาดเลยพี่น้องเลย แซ่บเมดเมืองเลยสินี่ ตบท้ายด้วยพริกแห้งกับใบมะกรูดนะครับผม ใส่ลงไปเลย โอ้งามเท่างามพี่น้อง และแล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมทอดแมงกอกนะครับผมเนาะของหายากนะครับ มาครับมาที่นี่ นี่ข้าวเหนียวหอนๆนะพี่น้องเด้อ โอ้ยอันนี้คือ ตัวแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อคำแรกของผมเลยนะครับ อุ้ย ผมลืมเจอรสดี เอาตัวงามๆเลยครับตัวงาม อืมไข่ไข่ได้นี่ เสียดายนะครับมันเป็นกล้องน้ำมันไม่โฟกัสได้เห็นนะครับผม ไข่เท่าไข่ อืม หาเองกินเองแซ่บแซ่บแพงพี่น้อง อืม พริกสาม รสชาตินี่กับมันนะครับผมพอเซอร์รสดีครับไปเหมือนกันแล้วมีรสชาติที่แบบ ละมุนไปเลยอ่ะ ไม่ใช่บอกหลายนะ อืม ตัว ฮาโดคาไข่ตัวไข่ อืมเอาเธอคำเข้าแนวนี้ได้ป่ะเนี่ยฮะอืม ไอ้แนวนี้ได้ป่ะเนี่ย คือป่ะ อืม แซ่บแซ่บแฮมพี่น้อง สุดยอด